สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสคล้ายวันสวรรคตณหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเสราพระวรชายาโดยเสด็จด้วยทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและของส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนเป่าแตรนำและร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีเพื่อสรรเสริญพระเกียรติคุณ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปนักเรียนสวดวชิราวุธานุสรณคถาเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานพระราชทรัพย์สร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงแถมพระอารามประจำรัชกาลซึ่งต่อมาคือวชิราวุธวิทยาลัยที่สั่งสอนอบรมให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถซื่อตรงและซื่อสัตย์เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปลานพระบรมราชานุสรณ์สวนลุมพินีทรงถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและของส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจสำคัญทางด้านการเมืองการปกครองการทหารการศึกษาสาธารณสุขและการต่างประเทศที่สำคัญคือด้านวรรณกรรมและอักษรศาสตร์ได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศประธานกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการมูลนิธิและเจ้าหน้าที่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีระพระวรชายาเสด็จไปโรงละครแห่งชาติทอดพระเนตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรอบปฐมทัศน์สถาบันพระปกเกล้าร่วมกับวิทยาลัยนาฏศิลป์สำนักการสังคีตกรมศิลปากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์แห่งกาญจนบุรีจัดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกมีมติถวายพระเกียรติยกย่องบุคคลสำคัญและเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในวาระ หนึ่งร้อย ปีการเสด็จนิวัตพระนครเพื่อประกอบพระราชกรณียกิจแห่งปวงชนชาวไทยและครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมสังคมศาสตร์และสื่อสารมวลชน ขณะที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์เศรษฐกิจตกต่ำและกระแสประชาธิปไตยจากตะวันตกได้แผ่เข้ามาสู่สังคมไทยจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมทั้งส่งผลกระทบต่อการดนตรีนาฏศิลป์หลวงมีการยุบกรมมหรสพและโรงเรียนพรานหลวงจึงทรงห่วงใยศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติโดยให้คงนาฏศิลป์ของราชการไว้โปรดให้ตั้งกองปี่พาทย์และโขนหลวงกระทรวงวังศิลปากรสถานต่อมาจึงเกิดกรมศิลปากรราชบัณฑิตยสถานและโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ งานครั้งนี้ผู้จัดได้คัดเลือกการแสดงที่ปรากฏในรัชกาลที่เจ็ดที่มีการพัฒนาและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันซึ่งปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุพระราชกรณียกิจรายวันและรายงานวิจัย อาทิโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งรำเทิดพระเกียรติชุดราตรีประดับดาวฟ้อนรับเสด็จละครเพลงพรานบูรเรื่องจันเจ้าขาละครพันทางเรื่องพระรอตอนพระรอชมสวนเมืองและโขนชุดยกรบตอนหนุมานชูกล่องดวงใจและหย่าทัพ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปบริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันทรงเปิดงาน Thai Life Insurance Presents Light Up Christmas Tree Celebration สองพันสิบสี่ at Central World ซึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ร่วมกับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตและบริษัทมาสเตอร์การ์ดประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อให้เป็นพื้นที่ต้อนรับช่วงเวลาแห่งความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยต้นคริสต์มาสใหญ่ที่สุดของประเทศและสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความสูงกว่า สามสิบ เมตรเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งความสุขใจกลางกรุงเทพมหานครอย่างเต็มรูปแบบที่เชื่อมต่อทุกอารมณ์และสีสันแห่งเทศกาลเฉลิมฉลองในย่านเพลินจิตราชประสงค์ให้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเฉลิมฉลองระดับโลกบนถนนสายแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ที่ยาวที่สุดใจกลางกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ประทานเงินให้กับมูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและประทานของขวัญแก่เด็กบ้านเมอร์ซี่เซ็นเตอร์อีกด้วย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือเรียกว่าวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าพสกนิกรชาวไทยจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติทรงนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ประเทศชาติที่สำคัญทรงเป็นผู้พระราชทานกำเนิดกิจการเสือป่าซึ่งต่อมาพัฒนาเป็นนักศึกษาวิชาทหารและกองอาสารักษาดินแดนทั้งสองเป็นภารกิจหลักของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนในการฝึกพลเรือนทั้งเยาวชนและผู้ใหญ่ให้เป็นพลเมืองคุณภาพรักชาติและพร้อมเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นการสนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาเยาวชนผู้เป็นทรัพยากรสำคัญของชาติให้มีระเบียบวินัยห่างไกลยาเสพติดและรู้จักความสามัคคี วันนี้ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชมีคณะบุคคลหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิท่านผู้หญิงวิริยาชวกุลพร้อมด้วยนักศึกษาสถาบันพระปกเกล้ารุ่นที่หก จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ